ครับสวัสดีครับนี่นั่งดูอยู่เลยเนี่ยท่านผู้ชม
นะ ผ่าน
บอกขอดูบ้าง
<laughs> ฝากกดแชร์กดไลค์กันด้วยแล้วกันนะครับ
นะฮะช่วยกันนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้ามีคอมเมนต์อะไรเขียนมาเลยนะถ้าเราเหลือบไปเห็นพอดีอาจจะไม่ได้มองตลอดแต่ว่าถ้าเหลือบไปเห็นก็ยินดี
ได้ ครับ
นะครับจะขยายความให้ครับ
เกือบ24 ชั่วโมงสำหรับการเลือกตั้งท้องถิ่นที่หลายคนจับตาทั้งประเทศอาจารย์เมื่อวานนึกว่าเลือกสส
โอ้โห ช้าชงช้างอ่ะ นั่นสิ
โอ้โห
โอ้แต่ถามว่าในความรู้สึกของคนที่ลงในท้องถิ่นอย่างเช่นอบจนะเขารู้สึกว่าศักดิ์ศรีเขาเยอะกว่าสสอีกสสลงเป็นเขตนี่ฉันทั้งจังหวัด
ครับ เมื่อวานการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีโอ้โห
ศักดิ์ศรีเขาแบบเยอะ
หลายคนจับตาเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันคุณชาญพวงเพชรภายใต้การแรงเสริมของเพื่อไทย
โอ้โห
นะ
ไม่น่าเชื่อรอบนี้ นอกจากนี้คือเขาบอกว่าได้8บ้านใหญ่ ผนึกกำลังกัน
ครับ
แต่ทีนี้ถามว่าจะเป็นเหตุผลหลักเลยที่เราสามารถจะชี้ว่าคุณชาญชนะเพราะการสนับสนุนของเพื่อไทยได้หรือไม่ ชนะ 1,800 กว่าคะแนนเนี่ยผมว่าพูดได้ไม่เต็มปาก แต่ผมว่าไอ้ที่พูดได้เต็มปากก็คือความผิดพลาดของท่านนายกแจ๊ส ท่านนายกแจ๊สเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ยพูดตรงๆขึ้นมาเป็น นายกอบจ.ปทุมธานีได้ส่วนหนึ่งเพราะได้รับการสนับสนุนจากคนเสื้อแดงใช่ไหมฮะ แล้วก็ในการเลือกตั้งปี 66 เนี่ยนายกแจ๊ส สลับขั้วไปนิดหนึ่งไปสนับสนุน ที่เขาบอกกันว่าพวกกลุ่มเสื้อน้ำเงิน มันก็เลยทำให้คะแนนระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยมันถูกตัด แล้วก็ทำให้เพื่อไทยเนี่ยแทบจะไม่ได้ที่นั่งเลยทั้งจังหวัดได้ที่นั่งเดียว
ครับ
ที่เหลือส้มล้วน แต่รอบนี้คือความผิดพลาดข้อที่
ครับ
1คือถ้าคุณคำรงวิทย์ยังคง move on อยู่กับพรรคเพื่อไทยผมคิดว่าแรงส่งแต่ ของผู้นี้พูดยากเพราะว่าณจังหวะนั้นเราไม่รู้ว่าเขาประเมินกันยังไงแล้วก็จังหวะถัดมาอีกจังหวะหนึ่งก็คือจังหวะที่ทีแรกเนี่ยแกตัดสินใจว่าเอ๊ะจะให้ลูกแกลง
ครับ
ในนามก้าวไกลดีหรือเปล่าหรือแกจะลงในนามก้าวไกลไหมอะไรทำนองเนี้ยสุดท้ายแกกลับลำมาลงเอง
ครับ ครับ
เมื่อแกมาลงเองปั๊บเนี่ยมันก็สอดคล้องกับที่พรรคก้าวไกลก็บอกว่าจะไม่ส่งผู้สมัครผมคิดว่าไอ้แรงหนุนตรงนี้จากการเลือกตั้งสสเนี่ย
ครับ
มันไม่หนุน
ครับ
นะครับบิ๊กแจ๊สในรอบนี้นะฮะแต่ก็จะบอกว่า คุณทักษิณหรืออะไรเงี้ยไม่มีบทบาทเลยก็คงไม่ได้แต่คงไม่ได้เป็นตัวชี้วัดที่ทำให้ชนะ
ครับ
แต่อย่างน้อยมันชี้ให้เห็นว่า I am back กลับมาแล้วนะ
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วก็แค่ไปงานบวชก็เรียบร้อยเลย
ครับ
นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเลือกตั้งถ้าเป็นที่นนท์แกก็เพิ่งไปมา
อา
และแกก็บอกว่าจะเอากลับด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย แกมีความมั่นใจอยู่
ครับ
แล้วก็การเมืองนอกจากนี้ถ้าจังหวะนี้นะถ้าให้ผมฟันไปอย่างเดียวก็คือว่า อะไรต่างๆที่คุณคิดว่าจะเป็นใกล้เคียงกับการเลือกตั้งครั้งใหญ่เมื่อปีที่แล้วเนี่ย ในการเลือกตั้งอบจ.หรือการเลือกตั้งอื่นๆรวมไปถึงการเลือกตั้งสสในอีก3ปีข้างหน้าเนี่ยผมพูดได้แค่ประโยคเดียวนะตอนนี้
ครับ
ไม่หมู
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 คือถ้าดูคะแนนเนี่ยเมื่อวานเช้าวันนี้แล้วกันนะครับทางองค์การบริหารส่วนกรรมการการเลือกตั้งประจำอบจ.เนี่ยประกาศผลออกมา 203,032 คะแนนอันนี้ คุณชาญพวงเพชรแล้วก็นายกแจ๊สนะฮะ 201,212 คะแนน
โอ้โหขาดกันนิดเดียว
1,820 คะแนน
นะฮะ
แต่เมื่อวานเนี่ยผมดูอาจารย์
นิดเดียว
จุดหนึ่งน่าสนใจเมื่อวานไปดูการนับคะแนนแถวแถวสะพานแดงคือถ้าใครเคยไปปทุมตรงข้ามกับรังสิตริมคลองเนี่ยจะมีสะพานแรกขวามือเป็นสะพานแดง
ครับ ครับ ครับ
จุดนี้จะมีหน่วยเลือกตั้งประมาณ12หน่วยที่ผมไปเดินดู แต่เมื่อวานเนี่ยไปเดินดูการนับคะแนน5หน่วย
ครับ
5หน่วยเนี่ยอยู่ในเขตตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีแต่พื้นที่รับผิดชอบของเทศบาลนครรังสิตซึ่ง เป็นพื้นที่ของลูกนายกแจ๊สนายกโบลิ่ง
โบลิ่ง โอเค
เมื่อวานเนี้ย3ใน5หน่วยกลายเป็นว่านายกชาญเจาะ
เจาะได้ใช่ไหม
พื้นที่ได้
โอ้โห
แล้วมี1หน่วยอาจารย์นายกแจ๊สชนะแค่คะแนนเดียว 121กับ120หมายถึงอะไรอ่ะอาจารย์
โอ้โห โอ้โหมัน อธิบายได้เยอะแยะไปหมดเลย
อืม
คนเบื่อเปล่า
อืม
คนเบื่อไหมอยากเปลี่ยนไหมเพราะหมู่นี้เป็นแฟชั่นนะอยากเปลี่ยนแต่คุณชาญก็อยู่มา3สมัยก่อนหน้านี้
อืม ครับเออ เออ
ก็ไม่แน่ใจ
อืม
หรือว่าคน ไปน้อย
อืม
ไหม มีส่วนนะ
อืม
เพราะว่าเห็นเราดูผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดเนี่ย
ครับ
904,000 ไปจริงเนี่ย
อืม
472,000 แล้วที่พี่เสกชี้ให้ผมดูก่อนเข้ารายการเนี่ย2ตัวเลขเนี่ยโอ้โห
น่าสนใจนะ
มันน่าสนใจฮะเป็น
อืม
เครื่องหมายไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดผู้ง่ายคือไม่เลือกใครเลยเนี่ย
เออ ครับ
32,885 แล้วก็ มีเขาเรียกว่าบัตรเสียอีก 11,302 อันนี้ก็ต้องไปวิเคราะห์ตรงนี้ด้วยนะผมว่าตัวนี้แหละมันจะเป็นตัวชี้
เออ ครับ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น สำหรับการ
อืม
เลือกตั้งในพื้นที่นะในเขตจังหวัดปทุมธานี
ครับ อืม
คนรุ่นใหม่ไม่เอาเลยป่ะสองคนนี้ไม่เอา
เออ เออ
เป็นไปได้ไหมถ้าสมมุติว่ามีตัวแทนของพรรคที่ตัวเอง
เออ อยากได้
อยากได้เข้ามา
อืม
จะมีผลไหม
เออ
อันนี้น่าคิด
อืม
นะครับหรือว่าคนออกไปทำงานที่อื่นแล้วก็ไม่กลับมา
ครับ
แต่นี้เนี่ยเป็นลักษณะของการมานะ 40,000 กว่าเนี่ยมาอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยไม่มา
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
โอ้อันเนี้ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจทีเดียวว่าทำไมตัวเลขมันถึงได้สูงขนาดนี้ถ้ารวมกันใน 40,000 กว่าเลยนะพี่เสก
ครับ
ถ้าคะแนนเนี้ยไปทางไหนทางใดทางหนึ่งก็จบเลยนะ
อืม
มันก็จะชัดเลยแต่นี่มันแบบ ปริมๆจริงๆนะฮะ
ครับ คือถ้าดูจำนวนผู้ที่ไม่ประสงค์ลงคะแนนให้ใครเนี่ยอาจารย์ข้อมูลที่อยู่ในมือผมนะฮะอันนี้เป็นข้อมูลจากกกต.ของอบจ.ปทุมนะครับ
ครับ
น่าสนใจเพราะว่าในพื้นที่เขตอำเภอ
นั้นละเอียดกว่า
ลำลูกกา
อ่าฮะ
8,000 กว่าอาจารย์
โอ้โหจาก 32,000 เนี่ย 8,000 กว่า
8,039 นะฮะ
โอ้โหเยอะมาก
แล้วก็ของคลองหลวงเนี่ย 7,948 แล้วก็ธัญบุรีเนี่ย 5,823 แล้วก็อีกอำเภอหนึ่ง
คลองหลวงเนี่ยผมพอเดาได้ นักศึกษาเนี่ย
<laughs> นักศึกษาแล้วก็อำเภอเมืองปทุมธานีเนี่ย 7,019 นี่เป็น
ไม่ได้หนุนแต่ไม่ให้ใคร
4
ไม่หนุนด้วยนะ แต่ไม่ให้ใคร
และ อำเภอใหญ่ด้วยนะ เป็นชุมชนเมืองอ่ะน่าสนใจ
น่าสนใจมาก เป็นน่าสนใจมากใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็เพราะฉะนั้นนี่ก็น่าแปลกใจนะผมว่าในกรณี ความได้เปรียบสำหรับจังหวัดที่ส้มเกือบทั้งจังหวัด
ครับ
มีเพื่อไทยหลุดมาท่านเดียว ไม่ส่ง แล้วมันก็ออกมาเป็นแบบนี้
ครับ
นะแต่ว่าถ้า แหมต้องหาเวลาไปคุยกับท่านอาจารย์สติธรที่พระปกเกล้าหน่อย
นะ
ให้แกวิเคราะห์เลยว่าข้อมูลตัวเลขแบบนี้มันสะท้อนอะไร
ครับ
เผื่อแกอาจจะมีการไปทำโพลเก็บข้อมูลเพราะแกเก็บอยู่ตลอดอยู่แล้วตลอดเวลานะ
ครับ
แล้วแต่ว่าจะสรุปออกมาทำธีมเรื่องอะไร เดี๋ยวต้องไปถามแกหรือถ้ามีโอกาสได้เชิญแกมาดีกว่า
แต่เมื่อวานเนี่ยพอไปทีปุ๊บโพลก็ออกเลยนะก็มีโอ้โหพอโพลออกมาแค่นั้นเนี่ยทุกคนตึงเลยแต่พอผลออกการนับคะแนนออกมาอีกอย่าง
ตะลึง พลิกเลย
พลิกเลยหลายคนก็บอกไอ้โพลเนี่ยบางอย่างมันก็เชื่อได้นะบางอย่างก็เชื่อไม่ได้นะ
นะ ก็แล้วแต่อารมณ์พี่แต่ว่าตั้งแต่ การเมืองสัก10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนักวิชาการส่วนใหญ่บอกว่าโพลมันจะไม่แม่นแล้ว เพราะคนไม่ยอมตอบตรงๆหรือจะไม่ตัดสินใจจนถึงนาทีสุดท้ายแต่มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ทางการเมืองนะ
ครับ
ว่าบางคนอยากเลือกคนนี้แต่พูดแล้วเดี๋ยวทัวร์ลง
ใช่
ไม่พูดดีกว่าเพราะฉะนั้นไปพูดอย่างอื่นหรืออะไรเงี้ยแต่ถึงเวลาก็ไปกาให้
ครับ
หรือบางคนเนี่ยไม่ยอมพูดเพราะรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ย มัน politically ไม่ correct ไม่โอเค
ครับ
อย่างถามว่าเพื่อนๆผมญาติๆผมเยอะแยะเลยเนี่ยที่อังกฤษเลือกตั้งกันอยู่เนี่ย พวกนี้คือพวกอดีตเลเบอร์ทั้งหมดรอบนี้ไปกาให้ใครบอกไปกาให้พวกโทษนะฝ่ายขวา
อืม
ผมบอกเกิดอะไรขึ้น
อืม
ใช่ไหมคือก่อนหน้านั้นถามไม่ตอบ
อืม
บอกไม่เลือกหรอกพวกนี้โอ้ยทำบ้านเมืองเสียหาย
ครับ
ถึงเวลาไปกาเฉย ใช่ไหมคือมันอาจจะมีบางจุดบางประเด็นมันแล้วแต่ว่าคนมองอะไรเช่นเราอาจจะมองภาพรวมของเศรษฐกิจใช่ไหมฮะแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะนโยบายแบบรัดเข็มขัดมากๆเนี่ยมันไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์
อืม
ในช่วงเวลาที่ประเทศมันเพิ่งหลุดออกมาจาก การแพร่ระบาดของโรคและเศรษฐกิจตกต่ำเนี่ยมันอาจจะไม่ฟังก์ชัน
ครับ อืม
แต่บางทีเขาแค่คิดว่าเมื่อก่อนฉันทำงานอยู่ตรงเนี้ย
อา
เฮ้ยมันมีคนต่างชาติมาแย่งทำแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องใหญ่ทั้งหมดเนี่ยเขาไม่มองอ่ะ
ครับ
เขาจะมองแค่นี้เพราะฉะนั้นพรรคไหนอ่ะพรรคไหนมีนโยบายเอาคนต่างชาติออก
อืม อืม
ก็ไปกา
ครับ
อะไรแบบเนี้ยบางทีมันเป็นเรื่องเล็กๆบางทีก็
อืม
บางคนมองเป็นเรื่องใหญ่ๆมันเขาบอกว่า10 กว่าปีที่ผ่านมายิ่ง มันเดายากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็บทบาทของโซเชียลมีเดียหรือแม้กระทั่งคือบ้านเราเนี่ยไม่ชิน
อืม อืม
บ้านเราดูรายงานของ สำนักวิจัยต่างๆเนี่ยแล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่า มันเป็นวิชาการมันควรจะแม่นนะ
อืม
สื่อนี่มันก็ควรจะเป็นกลางนะ
อืม
แต่ก็จริงในต่างประเทศเนี่ยมันทุกคนรู้เลยว่าแต่ละสื่อแต่ละโพลแต่ละต่างๆเหล่านี้ มันวางอยู่บนเบสทางความคิดทางอุดมการณ์แบบไหน
อืม
มันก็จะชี้ไปทางใดทางหนึ่งซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ PR หรือ propaganda นั่นเอง
อืม
นะฮะแต่ว่างานจริงๆก็คืองานที่มันจะต้องลงไปถามชาวบ้าน
อืม
แต่มันเหนื่อยพิเศษเพราะว่าหลายๆโพลเขาสมัยนี้ใช้โทรศัพท์แล้ว
ครับ เออใช่
ผมเคยทำโพลสมัยก่อนเนี่ยถ้าไปถามว่าจะเลือกใครรอบนี้เขาจะไม่ตอบ
อืม
ส่วนใหญ่ไม่ตอบ
ครับ
ยังไม่ตัดสินใจหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราต้องมีวิธีกลับไปถามว่าแล้วคราวที่แล้วเลือกใครแล้วมันมีโอกาสสูงมากว่าคราวที่แล้วเลือกใครเนี่ยก็จะเลือกคนในกรอบวิธีคิดหรือคนเดิม
เออ อา อืม ครับ
มีโอกาสสูง
อืม
คือมันต้องไปยืนถามยืนไล่
อืม
แล้วมันเหนื่อย
อืม
สมัยนี้โทรศัพท์เขาก็ตอบกดๆอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ไหมฮะก็อาจจะคลาดเคลื่อนได้แต่ถ้าดูกระแสในภาพรวม
ครับ
มันก็สะท้อน
อืม
อารมณ์ความรู้สึกของประชาชนแหละไม่มากก็น้อยยังไงนักการเมืองทุกคนต้อง เอามาวิเคราะห์แล้วก็เอามาดู
ครับ
นะครับว่าเอ๊ะความหมายจริงๆของมันเนี่ยหมายถึงอะไรและต้องแก้แท็กติกยุทธศาสตร์นโยบายหรือแม้กระทั่งบุคลิกภาพก็มีส่วน
อืม
นะฮะอย่างล่าสุดผมเพิ่งเข้าไปดูงานวิจัยล่าสุดเลยที่นิดาโพลออกมาล่าสุดใช่ไหมฮะที่ท่านนายกตกไปอยู่อันดับ3ผมก็เข้าไปดูในงานทฤษฎีเก่าๆสมัยเราเรียนหนังสือ
ครับอา อืม
เราก็บอกเราต้องการคนมีความเป็นผู้นำสูงมีประสบการณ์มีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เออ อืม
พอกลับไปดูของยุคใหม่คืองานวิจัยยุคใหม่เขาจะพูดถึง7ข้อเนี่ยกลายเป็นเรื่องอายุ
อา
หน้าตาความสามารถในการพูดอะไรอย่างเงี้ยมันคือความต้องการของ
เออ
คนรุ่นใหม่
อืม
ที่อยากจะได้นักการเมืองที่ไม่ใช่ผู้หลักผู้ใหญ่
อา
ที่คิดว่าเรื่องใหญ่ๆเขาต้องไปทำพวกนายไม่เกี่ยว
อืม
มีประสบการณ์นะเก่งนะแต่ฉันจะทำของฉันน่ะแต่เขาอยากจะ happy กับคนที่ engage กับเขามากกว่า
อืมอืม
เพราะฉะนั้นแต่มันตอบไม่ได้ผมก็พยายามจะไปหาข้อสรุปว่าแล้วยังไง work
ครับ
เขาบอกมันสรุปไม่ได้
เออ
เพราะบางทีการที่คุณชอบคนในแบบที่2เนี่ย
อืม
อาจจะไม่ได้มีประสบการณ์เลย
เออ
ใช่ไหมในขณะที่ถ้าคุณชอบคน ถ้าชอบคนที่ผู้สูงอายุหน่อย
ครับ
มันก็มีข้อดีตรงที่ว่าเขาจะมีประสบการณ์ในการแก้ปัญหาแต่การกลับมา engage
อืม
หรือพูดคุยกับประชาชนเนี่ยมีน้อย
อืม
โมเดลที่ดีที่สุดนะสำหรับนักการเมืองสำหรับผมนะฮะคือแบบสิงคโปร์
อืม
ทฤษฎีเราเรียกมันว่า consultative authoritarianism
อืม
เป็นเผด็จการหรือเป็นอำนาจนิยมแบบปรึกษาหารือ
ครับ อืม
ถ้าเราดูเนี่ยตั้งแต่ลีกวนยูไล่มาจนถึงกัวจกตงคนล่าสุดนี้ผมยังไม่เห็นผลงานเท่าไหร่ เขาคุยกับประชาชนตลอดเวลาแล้วสัญญาว่าเขาจะทำอะไรให้ แล้วเขาใช้ตัวนั้นในการจิ้มว่าฉันทำให้เธอได้แล้วตามที่สัญญาไว้แล้วเขาใช้ตัวนี้ย้ำทุก6เดือนไปทางไหนเพราะฉะนั้น
อืม อืม
communication
ครับ
อะไรพวกนี้รวมไปถึงประสบการณ์อะไรต่างๆเนี่ยจำเป็นแต่ว่า พอเรามีคนกลุ่มใหม่มหาศาลพิเศษ
อืมครับ
คนรุ่นใหม่ที่เริ่มสนใจการเมืองเนี่ยเขาจะมีทัศนคติและ
ครับ
ความนิยมอ่ะ ที่อาจจะไม่เหมือนคนรุ่นเรา
อืม
อาจจะให้ความสำคัญเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งนี้คือการแข่งขันกันในทางการเมือง
ครับ ครับ
นายกนิดต้องมานั่งคิดแล้วล่ะ
อืม
ว่าต้องปรับแก้อะไรตรงไหนเพื่อที่จะไปดึงดูดใจอย่างน้อยคนที่แบบชอบคนอย่างเงี้ย
อืม
มีประสบการณ์ทำงานลุยเต็มที่
ครับ
ใช่ไหมฮะหรือจะทำยังไงที่จะชี้ให้กับคนรุ่นใหม่ๆเห็นว่าสิ่งที่ตนเองทำก็มีคุณค่าและมีประโยชน์กับคนรุ่นใหม่ด้วยในเวลาเดียวกัน
แต่ว่าเรื่องของการเลือกตั้งอบจนายกอบจปทุมวันนี้คุณภูมิธรรมก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกัน
ให้สัมภาษณ์ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะก็ประเด็นสำคัญคือไม่อยากให้ หลง กับการชนะ เพียงแต่ว่าต้องเอาเรื่องของการทำงานเนี่ย
ครับมาเป็นที่ตั้งใช่
มาทำให้ประชาชนเห็น
อันนี้สำคัญอันนี้สำคัญ
นะครับ แล้วก็ประจวบเหมาะกับที่คุณอิงโพสต์พอดีวันนี้
ครับผม
นะอาจารย์ถ้าเราได้ดูนะฮะวันนี้คุณอิง แพทองธารโพสต์นะครับบอกว่า อิงและพรรคเพื่อไทยยินดีอย่างยิ่งที่ได้ทำงานร่วมกันและเชื่อว่าชาวปทุมจะได้รับการดูแลจากคนที่ตั้งใจทำงานจริง
นะ
นี่สโลแกนลุงชาญใจดีตัวดำทำจริง
ลุงชาญใจดีแต่ผมก็แอบเข้าไปอ่านคอมเมนต์นะของคนในพื้นที่เอาอย่างนี้ละกัน
ก็ อืม อืม
<coughs> คนในพื้นที่เขาก็ยินดีกับผลที่เกิดขึ้นนะส่วนใหญ่แต่เขาบอกว่า
ครับ
ความแผ่ว
ครับ
ของพรรคเพื่อไทยในการลงพื้นที่ในตลอดระยะเวลาหลายปีเนี่ย
ครับ
มันมีผล
อืม
แล้วก็ที่สำคัญผมว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงตอนที่มารัฐประหารนะ
อืม
เราเห็นคนที่เรารู้จักเยอะแยะไปหมดเลยที่เคยอยู่กับพรรคเพื่อไทยเนี่ย
อืม ครับ
ต้องย้ายไปอีกฝั่ง
<laughs> ใช่
เอาตัวรอดอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
ใช่ อันนี้เห็นเยอะ
นี่แหละผมคิดว่าแล้วคุณทักษิณและนี่แหละมันคือการพลังที่มันทำให้เขาอ่อนแอลง
ครับ
และต้องกลับมาฟื้นแต่ทีนี้อ่ะถ้าคุณทักษิณจะเข้ามามีบทบาทหรือพรรคเพื่อไทยใส่ใจกับเรื่องการเมืองในท้องถิ่นมากขึ้นเนี่ย
อืม ครับ
อ่ะก็ต้องดูว่าจะไปขันน็อตกันยังไง
อืม
อย่างรอบนี้8บ้านใหญ่ช่วยเนี่ยอันนี้มีผล
อ่า อืม
อ่ะคุณทักษิณหรือว่าพรรคเพื่อไทยจะสามารถเข้าไปทำสิ่งเหล่านี้ในพื้นที่อื่นได้หรือไม่เนี่ย
ครับ
อันนี้น่าสนใจ
ครับแต่ก็ต้องชื่นชมนายกแจ๊สนะฮะค
ครับผมื
อหลังจากทราบผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการเมื่อคืนก็แถลงเลย
แถลงเลยนะครับเป็นลูกผู้ชายมาก
นะครับยอมรับ
แกบอกไม่ร้อง
ต้องยอมรับ นะฮะ
นะฮะ
คือผมว่าการเมืองแบบนี้ดีนะ
ครับ
แพ้ก็คือแพ้เดี๋ยว4 ปีข้างหน้ามาว่ากันใหม่
เดี๋ยวมาว่ากันใหม่
แต่ว่ามีบางการเลือกตั้ง <laughs> แพ้แล้วไม่ยอมนะ
<laughs> นะก็มี นะ ขุดกันมาใหญ่เลยนะแต่ทีนี้แกยังมีพื้นที่อยู่
อืม อืม
ก็คือตัวใจกลางของนครรังสิตเนี่ยก็คือ
อ่า
ท่านนายกโบลิ่งใช่ไหม
อ่าใช่ฮะ
ยังอยู่เนี่ย
อืม
เดี๋ยวแกคงทำงานต่อ
ครับ
ผมคิดว่าคงไม่ได้อยู่นิ่งหรอก
อืม
ก็คงจะต้องขยับต่อไปเพราะว่าห่างขนาดห่างแค่นี้
ครับ
แล้วโอ้โหคนไม่กล้าคน
อืม
ทำบัตรเสียเยอะขนาดนี้โอกาสกลับมาสูงมาก
นะ เยอะ จริงๆนครรังสิตถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะ
ครับ
โอ้โหถ้ากุมไว้ได้เนี่ยผมว่า รอบหน้าก็สนุกอ่ะ
ใช่ไหมฮะ ครับผม
แล้วก็นายกอบจ.อีก2จังหวัดต้นเดือนหน้านะฮะฝากติดตามกันด้วยอยุธยากับชัยนาท
<laughs> โอ้โห โอ้โหช้างชนช้างอีกแล้วอยุธยานี่มันแล้วคล้ายๆกับปทุมนะ
นะ
ไม่มีสีส้ม หรือเปล่า
ไม่มีสีส้ม
<laughs> ไม่มีสีส้ม
เพราะว่าก้าวไกล
จะออกมาเป็นยังไง
ทางสสเขตหนึ่งเขาบอกว่าก้าวไกลไม่ได้ประสงค์
ไม่ส่ง ครับ
นะครับแต่ว่าชัยนาทนี่ก็น่าสนุกนะฮะ
นะ ครับผม
ที่สาวบ้านใหญ่ก็จะเจอกับ ว่าที่ผู้สมัครนายก ขออภัยว่าที่ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกล
น่าสนุกน่าสนุก
นี่เดี๋ยวรอดูนะครับ4 มิถุนาใคร
นะ
มีสิทธิ์มีเสียงทั้ง2จังหวัดก็ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันด้วยนะฮะ